สวัสดีครับ
ครับ ครับ
แฟนๆเชื่อว่าเห็นหน้าเราก็จำได้
อืม
แต่ว่าหายไปนานบางคนอาจจะลืมอีกทีนึงครับ
ครับ ครับ ครับ
แนะนำตัวครับ
เพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับ
โอ้โหต้องบอกว่า
ครับ
สไตล์การชกของเราไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ
โอ้โหหายไปทั้งหมดกี่ปีเนี่ย
สี่ปีครับ สี่ปีครับ
สี่ปี
ครับ
กลับไปที่กรุงเทพหายไปนี่แล้วก่อนที่จะมาชกในวันพรุ่งนี้เรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ ก็ซ้อมตลอดครับ ออกกำลังกายตลอดครับ
อืม แต่ว่าก่อนก่อนที่จะมาเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้ก็เราก็ชกในรูปแบบสากลด้วย
ครับผม
ที่หายไปพอจะบอกได้ไหมหายไปเพราะอะไร
ครับ บาดเจ็บครับ
อืม
ครับ
ก็บาดเจ็บก็ถือว่าเป็นโอกาสดีก็พักร่างกาย
ครับ พักร่างกายครับ
โอ้โหหยุดไปเกือบเกือบสี่สี่ปีเกือบห้าปี
ครับผม
กลับมาครั้งนี้
ครับ
ในรอบห้าปีเจอกับโยธิน
ครับ
หนักใจอะไรยังไงบ้างครับ
ไม่หนักใจครับ
อืม
ก็สบายๆ ต่อยให้มันสนุกครับ
อืมน้ำหนักที่ชกพรุ่งนี้เท่าไหร่
อืม ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหกครับพี่เขาร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าร้อยหก มันอ๋อพี่เขาต่อเราปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
ร่างกายสภาพ
ก็โอเคครับ ก็เร่งขึ้นอยู่ ครับ
กับกับรูปแบบใน อาร์ วี เอส สามยก
ครับ
มีการให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกเลย
ครับ
เรามีการเตรียมเกมเตรียมแผนยังไงบ้างครับ
ก็เดินตั้งแต่ยกแรกเหมือนเดิมครับ ก็สามยกก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ครับ
อืมสามยกก็น่าจะ
ครับ
น่าจะดูเดือด
ครับ ดูเดือด
แฟนๆรอติดตามเพียบเลยเชื่อว่าพรุ่งนี้นี่ทางช่อง Workpoint
ครับผม
เราคิดว่าเราพลังกำปั้นเรานี่กดมวยเข่าอย่างโยธินอยู่ไหม
ครับ ก็ต้องลองดูครับ
อืม
ครับผม
ถ้าเกิดเราคิดว่าเรากดไม่อยู่เนี่ยโอกาสที่จะ
ครับ
ชนะเขาเป็นไปได้ไหม
ก็
แล้วเราเตรียมอะไรมาสู้บ้าง
ไปเรื่อยๆ เตรียมก็เข่าเตรียมอะไร เตรียมตั้งรับไว้ครับ
แล้วก็เตรียมมาสู้ทุกรูปแบบ
ครับ เตรียมมาสู้แบบ
แล้วร่างกายกังวลกดดันอะไรไหมว่าอยู่ไปนานๆ
ก็ร่างกายก็กังวลนิดหน่อยครับ
อืม
ครับ
แก้เกมมาเป็นอย่างดีแล้ว
แต่แก้เกมมาอย่างดีครับ
อาวุธไหนของโยธินนะที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
เข่าแล้วครับเข่ากับศอกครับ
อืม เข้ากระสอบแต่เรามีมีหมัดมีเตะขา
ครับ ครับ ครับ
เชื่อว่าพวกนี้นี่สนุกแน่
สนุกแน่นอนครับ
โอ้โห แฟนๆได้กลับมาเห็นเราแล้วในรอบสี่ปีกับห้าปีและในรูปแบบมวยไทยห้ายกครับ
ครับ ครับ
แฟนๆจะได้เห็นเราอีกไหมครับ
ก็ดู ดู ดูก่อนครับ ดูสภาพร่างกายดูอะไรหลายๆอย่างก่อนครับ
อืมปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าโหถือว่าก็ถ้าเกิดเป็นเป็นคนก็อายุยังไม่มากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นอายุมวยก็ถือว่าพอสมควรเลย
ครับ ครับผม
ล่าสุดที่กรุงเทพเราชกไว้ใครจำได้ไหม
น่าจะชกไว้ครับ เพชรหัวหินครับ
อืมผลเป็นไงวันนั้น
แพ้ แพ้คะแนน
ที่ไหนครับชกที่ไหน
อยู่ที่ จำยังจำไม่ได้
ยังจำไม่ได้มันนานเกินเลยโอ้โหพรุ่งนี้แฟนๆนี่รอติดตามเชียร์เราเพียบเลย
นานมากเลย ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับผมครับ